ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่ยี่สิบแปด เอ่อกันยายนสองห้าหกหกนะครับ อ่า วันนี้ช่องไอ้ Tipp Thailand นะครับ ครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้บรรยากาศที่ตลาดอำเภอกุดจับนะครับ ซึ่ง วันนี้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะนำของมา ขายตลาด เพื่อเพื่อจัดเป็นฮอกไอ้ฮอกข้าวสากนะครับ นี่ตอนนี้เป็นสี่แยกไฟแดงของอำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานีครับ ครับเป็นสภาพอากาศบรรยากาศช่วงเช้าประมาณสักสามโมงเช้ากว่าๆนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ครับเมื่อวานนี้มีฝนตก ฝนตกทั้งวันเลยครับเมื่อวานแต่ว่าตกค่อยๆบางๆครับ สี่แยกไฟแดงครับถ้าตรงไปทางโน้น เขาอุดรธานีครับทางด้านทิศตะวันออกครับทางหน้ากล้องนะครับ นี่เป็นสี่แยกไฟแดงฮะ ทางหน้ากล้องทางนี้ เป็นทิศใต้จะไปทางอำเภอหนองบัวซอนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามไฟแดงครับ ตอนนี้เป็นตลาดนะครับ ตลาดของอำเภอกุดจับ เป็นตลาดสาธารณะนะครับเป็นของรัฐนะครับ เป็นของราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ แต่มีห้างร้านบริเวณนี้หลายครับการจราจรจะคับคั่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เป็นร้านขายจักรยานนะครับ บริเวณสี่แยกไฟแดงครับ ฝั่งโน้นก็จะมีร้านทองนะครับ ครับผมเนี่ยตรงนี้เป็นฟุตบาทนะครับ รถจอดจะหลายครับจราการจราจรจะติดขัดช่วงช่วงเช้านะครับในในเขตกุดจับ อันนี้เป็นร้านขาย ของเย็นนะครับ ขายอาหารแช่แข็งนะครับ ครับครับ ตรงนี้ก็เป็นภายในตลาดนะครับแมนมาจากบริเวณนี้ครับ จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศน้ำเช้า ซึ่งบุญข้าวสากหรือศาสตร์ ศาสตร์เดือนสิบนะเป็นประเพณีโบราณนะครับ มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนาะ ของเฮาครับจึงรับอิทธิพลมาจาก ศาสนาพราหมณ์นะครับ ครับผม เป็นบรรยากาศยามเช้า ครับผม ครับตอนนี้รถกำลัง ไฟเขียวไปแล้วครับข้างหลังเป็นน้องเออเขาตรงไปเป็นสุวรรณคุนาคูหานะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมจะแพนกล้องมาให้เบิ่ง อันนี้เป็นร้านขายโทรศัพท์นะครับนะ อันนี้เป็นน้ำเด็ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ มาเบิ่งบรรยากาศให้มาเช้าครับ ตอนนี้เป็นองุ่นครับลูกชิ้นนะครับ ขาย ลูกชิ้นทอดนะครับ นี่เป็นแม่สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายด้วยแม่
จ้า
อันนี้เป็น
เด้อปิ้ง
โอ้ปิ้งกบมันใส่เป็นของห่อข้าวสากเนาะครับเนาะมีแต่ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นแม่เขาเรียกว่าอย่างกับแม่ครับผม
อันนี้เข้ามา
นี่เขาเรียกข้าวหมาก ไอ้ปู่ย่าตายายสังกะสีที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
จ้า
ครับครับเป็นข้ามหมากที่วันนี้เป็นสำเร็จรูปนะ
ผลไม้
สะดวกสบายครับตัวนี้ก็เป็นไอ้
ผลไม้รวม
ชุดผลไม้ร่วมนะครับจักบาทครับแม่นี่ก็นี่
ห้าสิบบาท
นี่ห้าสิบบาทนะครับ
บาทจ้า
อันนี้จักบาทแม่
ยี่สิบ
อ๋อนี่ห่อห่อข้าวหมากยี่สิบบาทนะครับ
อ่า
ผลไม้ยี่สิบบาทมีบอก มีบอกนัดก็มีนะครับเนี่ย
เออมีทุกอย่าง
ครับหลายอย่างมันจัดเป็นร่องกองพวกอย่างแล้วแต่เฮาจะจัดนะครับเดี๋ยวเป็นไหมค่ะข้าวปุ้น น้องใหม่จักบาทแม่ดีน้องใหม่อะไร
ยี่สิบห้า
โอ
สิบบาทเฮ็ดห้าสิบบาท
้ ครับครับ ครับครับครับ
จ้ะปิ้งกบห้าสิบบาท
โอ้ เป็นไงแม่มาขายจะเช้าหรือเปล่าครับ
จ้ามาเช้า
โอ้ครับครับครับ นี่เจ้าของจะสอนงานแล้วแม่เนาะ
ๆอ่า
เดี๋ยวลูกหลานขอขอเบิ่งแน่ก่อนได้ไหม
จ้า
ครับขอบคุณหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ช่วงเสาร์อยุ่อำเภอกุจับนะครับตลาดกุจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาล ศาสตร์เดือนสิบหรือบุญข้าวสากนะครับ ของไอ้ คนคนไทยนะครับคนไทยหรือคนลาวนะครับ ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ นี่เป็นข้าวเมาขออนุญาตถ่ายนะครับ ข้าวเมา ข้าวกำนะครับเนาะ มีมันเทศน้ำครับผมบักอื้อเนาะ นี่มาบังกอยครับขออนุญาตถ่ายได้ไหม โอ้นี่กอยหอมหอม ซึ่งกอยขาวกอยเหลืองครับโอ้สวยครับ แม่ขายยังไงครับเนี่ย โอ้เป็นชุดละยี่สิบตอนนี้เป็นกำลังหนึ่งเนาะ โอ้ หนึ่งมันมาแม่เนี่ย โอ้หนึ่งหนึ่งมันครับ โอ้ครับนี่ก็เป็น ข้าวหมากเนาะห่อข้าวสะ ห่อสำเร็จรูปอันนี้เขาเรียกอะไรสวัสดีครับผมประหยัดครับอันนี้เขาเรียกยังไงครับ
ข้าวกระยาศาสตร์
โอ้ข้าวกระยาศาสตร์ โอ้ครับที่เอามาจากจากไอ้ ข้าว งาแป้งไอ้น้ำตาลเนาะครับผม โอ้ครับครับผักเมาก็มีครับ สีดาสีดาพี่น้อง แอปเปิลหน่อยครับ ข้าวโพด นี่ก็ไอ้มันมันคู่นะครับมันสาคู คนรุ่นใหม่จะรู้ว่ามันสาคูนะครับ ต้นมันต้นขมิ้นเนาะ มีลำอ้อย ครับบรรยากาศสองฝั่งของตลาดเสาที่ช่วงสายๆครับสามโมงเช้า ครับครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> ขออนุญาตเบิ่งเด้อครับแม่เอาขนม
เบิ้งรถค่ะ
โอ้ขนมขนม
หาคนมาซื้อซอยค่ะ
ขนมเปียกปูนเนาะ เรียกขนมยังแม่นี่
จำปี
โอ้ข้าวสำปีครับนี่นี่ข้าวสำปีครับผม
จากเขาจำปี
ครับครับครับ
น้ำเทศกาลเขามี
อืมห่อแม่เฮ็ดห่อจักบาทครับ
เจ้าค่ะสามอันหา
โอ้ ครับครับ เป็นไงพี่น้องเพิ่นมาอุดหนุนดีบ่ยามเช้า
มาอยู่ค่ะ
บ่โอ้ครับครับ คือคักอยู่เนาะครับเนาะ
มาซุมือพุ่นละ
ครับ <laughs> แต่ว่าเขาบ่เบิ่งบรรยากาศยามเช้าโอ้สีดาแม่ขายแห่งใดนี่
จากสวนสามสามหาสามโลร้อย
โอ้โลสามสิบห้าบาทเนาะครับเนาะ
อ่าว่างๆไปเบิ่งเด้อสวน
ครับ ข้าวต้มเนี่ยยี่สิบบาทบ่แม่
ค่ะ
โอ้ครับครับ ข้าวต้มมัดเฮาเด้
สามอันยี่สิบบาท
อืมครับครับครับขอบคุณครับแม่ครับขอขออนุญาตเบิ่งครับ
ค่ะ
ปกติเป็นกล้วยกล้วย กล้วยหอมทองนะครับเนาะหลายอย่างผลไม้หลายอย่าง ครับผักซ้ำปี ผักม่วงบักเมาก็มีครับเป็นใส่สำหรับเตรียมใส่ข้าวสากโอ้ปานปลานิ่นครับ สวัสดีครับแม่ ขออนุญาตถ่ายเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังจ้า
โอ้ปลานิ่นสวย
เทศกาล
จักบาทแม่นี่แม่ครับ ปลานิ่น
ร้อยเดียวค่ะ
โอ้ตัวละร้อยครับผม
แม่จักตัว
อืม ครับครับครับ
นี่แหละปลาแดดเดียว
ครับครับครับอืม
อันนี้เขาเอิ้นปลาข้าวสาก
ลูกค้า โอ้ปลาใส่ข้าวสากนะครับเนาะ
จ้า ข้าวสากโดยเฉพาะจ้าเนี่ย
เอาตัวนี้ ครับครับครับ
ร้อยเดียวคือกันจ้า
โอ้ปลาดุก ปลาดุกย่างครับนี่น้ำใหม่ก็มีครับไก่ ไก่พเนตเป็นตัวสำเร็จรูป
ใกล้บ้าน
ครับสวัสดีครับคนกันดี
จ้า
ครับครับโอ้ปลา
ขายดีขายดีจ้า
บ่ เรื่องใดเมื่อเช้าเป็นใดครับ
เรื่อยๆฮะ
แม่แดงมาขายจะโดนหรือบ่ มาแต่เช้า
มาแต่เช้ามาขายปลานี่ล่ะ
โอ้ วันนี้ทอด ครับครับครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า อยู่ลง YouTube นี่สมปลาหน่อยเนาะ
ต้มปลาน้อย
โอ้กระทองดีๆ กระทองดีๆก็พอกินหลายปีแล้วโอ้ยกินแต่ยา
เกี๊ยวแมงดากันนี่
ก็บักเกลือนี่เออไอ้กบเนาะคนเฮ็ดแพ็ค
ปิ้งกุ้งจ้า
สะดวกสบายเนาะเสมอเนาะ
หลายอย่างก็ต้องไปหาให้มันยากกับใจ
ครับ แม่น
จับ
คันคนบ่มีเวลาเนาะเสมอคนบ่ใครมีเวลาเนาะก็มาจับใจใส่ซอยอยู่ตลาดเลยครับเนาะ
มาโลดหายายแดง
ครับครับครับเอาขอบคุณครับแม่ครับ
จ้า
ไปเบิ่งก่อน โอ้ตลาดคึกคักครับยามเช้า อ่ารถสามล้อเขามาส่งของข้างในอันนี้เป็นพวกผักนะครับเนาะ เออพริกมะเขือเทศสวัสดีครับแม่ อ๋อบักฝักนะครับ หอมรวมเนาะ บักพายเกลือยาวครับ บักบวบบักฮงครับผม เมืองสินค้าทั้งประเทศไทยนะครับทั้งอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีอันนี้เป็น เป็นพวกมาลัยพวงมาลัย ดอกไม้ครับ สำหรับบูชาพระเนาะ ครับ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 นี่เป็นข้าวปุ้นสำเร็จรูปเนาะประเด็นมา ครับครับ โอ้ตลาดคึกคักครับมันมื้ออื่นกับข้าวสากแล้วคนจะมาหาจับจ่ายใส่ ซอยนะครับ มาหาซื้อไอ้ สิ่งของไปเฮ็ดไอ้ห่อข้าวสากนะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งบรรยากาศ กำลังครับผม ครับครับคนหลายคนหลายครับ
กินแล้วมันเศร้า
ตลาดอำเภอกุดจับเลยครับอุดรธานีครับ
ปลา
ครับเดี๋ยวพายเบิ่งข้างหน้าครับ โอ้เขา อันนี้เขาเรียกเขายังกับแม่นี่
ข้าวกายศาสตร์ค่ะ
โอ้แม่แม่ขายเพิ่งเลย
ถุงเล็กนี่ห้าสิบอันนี้สองร้อยโลละสองร้อย้
อืม โอ ครับผมครับครับ ไปขายไก่ย่างอยู่บ่พ่อเนาะมาเอาอยู่สวนสวนมะเขียบมาเอาอยู่นี่พ่อ <laughs> กักเว้ยสะสมกักเว้ยความมั่งคั่ง
ตามเทศกาล
ครับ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 เอา มันหมานครับแม่
จ้า
ครับผมขอบคุณครับ อ๋อ ขนมครับข้าวต้มขนม เมาก็มีเนาะขออนุญาตทายได้แม่ ข้าวโพด ข้าวต้มก็มีอันนี้กล้วยทอดเนาะ ขนมครก จิ้งหรีด ขออนุญาตถ่ายนะครับ โอ้นี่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  ผลไม้โบราณบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับ เนาะพี่เนาะ <laughs> ตำเนาะ ใส่ปลาแดกใส่เกลือเกินจักหน่อยนี่เกลืออ่อนๆเนาะหน่อยบีบมันเนี่ย โอ้ มันอยากสุกจักหน่อยแล้วนี่ได้ไหมใส่พี่นี่
ผังห้าครับ
ฮะพันหน้า
ผังห้าผังห้า
โอ้นี่บ่โอ้มันยังยังยังอยู่เนาะ
ครับ
โอ้หายากเลยเสมอนี่ โอ้ บ่เข่งครับ ทางราชานมีวะเนาะเนาะพม่าครับ ทางลาวก็น่าจะมีเนาะ ลาวเขมร อันนี้เป็นเป็นบักบกเนาะเป็นห่อห่ออะไรพี่นี่
สิบบาทครับ
โอ้สิบบาทอันนี้เป็นหัวเปลือกเนาะ
คั่วแล้วครับผม
ครับครับโอ้ครับครับครับ เอาครับขายดีพี่ขอบคุณครับผม นี่สำเร็จรูปก็จะไปทำไอ้ห่อกระสากเนาะครับเนาะขอบคุณครับ แตงโมผลไม้สวัสดีครับแม่ <laughs> โอ้บรรยากาศ อันนี้ภายในครับ ก็จะขอขายพวกของชำร่วยน้ำพวกน้ำพริกปลาร้าเครื่องเทศนะครับ จะพายางเลาะไปเรื่อยครับ
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้ สวัสดีครับตอนนี้ป้ามาเบิ่งในตลาดต่อนะครับ โอ้เพิ่นกำลังขมักเขม้นเนาะ พี่น้องเพิ่นกำลัง จัดสินค้ากันเพื่อขายเนาะ ตอนนี้ พี่น้องประชาชนกันมันก็กำลังหา วัสดุไป ขนมขนมมาผลไม้รากไม้ไปเฮ็ดจัดเป็นห่อกระสากอยู่เดียวเบิ่งเบิ่งจับใจใจซอย ครับผม ครับครับ โอ้หลากหลายครับสินค้าทุกมันบักท่านก็มีครับบักข้าวโพด
สิบสี่สองห่อเนี่ย
ครับ
หกสิบสี่ จ้า
คุณแม่เราก็ต้องมา ถามบักบักท่านเนาะ
จ้าบักท่านพุทรา
เออสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะว่าเป็นยังค่ะ
ครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
บรรยากาศคึกคักครับอยู่ตลาดกุดจับ
ค่ะตลาด
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ
ภาษาค่ะภาษา
อ่าเทศกาลข้าวสากเนาะ
เทศกาล
ประเพณีโบราณสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะ ของไทยเรา
ปีละเที่ย
ปีนี้มีครั้งเดียวเป็น ฮีตคองประเพณีเป็นจารีตประเพณี
นี่ก็คือเพื่อนที่ละ
ครับครับที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานะ
หาไปบ้าน
ตั้งแต่โบราณกาล ครับครับ ตัวเล็กตัวเล็กกำลังนอน ปุ้ยปุ้ย ครับครับนี่เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะหม้อหนึ่ง นี่ก็เป็นดอกไม้ครับดอกไม้สำหรับบูชาพระ สิ่งของ ต่างๆเนาะผลไม้อันนี้มัน หัวมันเนาะครับพี่น้องเนาะ หัวมัน นี่ข้าวเมาก็ไป ก็จะก็ไป บก
ดอกไม้สวยๆกัน
ครับครับสวัสดีครับแม่ขออนุญาต ครับเอาขายบ้านมาครับแม่
จัดไปค่ะ
โอ้จุดก่อยครับจุดก่อย
อืม
โอ้ตัวเล็กมากับตาป่ะนี่กับยาย ยายมาจ่ายข้าวสารมา
เอาคือใบไงแท้บัดเนี่ย
ชมบรรยากาศไปเรื่อยพี่น้อง ขนมตกกันโอ้เสียโจกกันนี่เอาใส่กันเองขนมตกข้างล่างอ่ะ
ครับครับครับ
เอามันหมานมันหมานครับนี่ขนมเสียโจกเนาะ คนหัวจ้ากันครับ
ครับผม
อันนี้น้ำแม่จักบาทเขาเอิ้นขนมยังครับ
อันไหนครับ
นี่ขนมยัง
ทองหยิบทองหยอดครับผม้
โอ เดี๋ยว เอาแนะนำสินค้าเนี่ยแนะนำสินค้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งด้วย
ทองหยิบทองหยอดก็มีครับ
อันนี้ชุดนี้จักบาทครับเสียโจก
ยี่สิบครับผม
โอ้นี่ข้าวหมากเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อ เสียโจกกับคนหัวจักคุณเคยกันครับในกุจับนี่แหละนะครับครับ
ครับครับครับ
อันนี้เขาเรียกขนมนางสาลีบ่ได้ยัง
แม่นครับขนมถ้วยฟูครับ
โอ้ถ้วยฟู
ครับผม
ครับครับครับอันหนึ่งหนึ่งกอยเนาะ โอ้อันนี้นี่สิบบาทแล้วขายถูกเนาะ
ครับครับ
สินค้าถูกครับสิบบาท
ยี่สิบบาทสิบบาทห้าบาทก็มีครับ
อ่า ครับราคาบ่ใครแพงครับ
อันนี้ห้าบาท
สินค้าบ้านเฮาบ่แพงเนาะ
ครับผม
ราคาซื้อพอซื้อได้
ครับครับ
ไม่ได้สูงเกินไปอันนี้ก็ข้าวโพดข้าวโพดจักบาทครับ
ข้าวโพดยี่สิบบาทครับ
อื มเอาเฮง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 เสียจอก
ครับผม
ขออนุญาตก่อนเด้อ
ครับ
ครับครับโอ้นี่เมืองป่าครับ ปลาไหลสวัสดีครับ <laughs> โอ้เสียขายปลา อันนี้ปลาไหลเนาะ นี่พวกปลาที่เพิ่นปิ้งย่างเรียบร้อยแล้ว ใส่ข้าวสากเนาะ เป็นแพ็คเป็นห่ออย่างนี้ รับปลามาใส่พี่นี่ สั่งความโอ้มันเป็นมันเป็นอ่างเก็บน้ำแน่ๆเนาะ
แม่น
อืม เพราะว่าผมก็เคยไปอยู่เทือสั่งคอมแต่กี้มันก็โดนแล้ว <laughs> มันเป็นอ่างเก็บน้ำก็จะหาปลาอยู่วัดปี
แม่นครับ
ไปไปไปเห็นพื้นที่ก็เจ้า ปลาควายโลจักบาทปลาช่อนนี่ ปลาอะไรกว่า โอ้ร้อยแปดสิบบาทนะครับโลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทปลาคอปลาช่อนครับ กบตัวไหนพี่นี่ โอ้ กบจะน่าจะเป็นกบเดียงร้อยสามสิบบาท โอเคขอบคุณหลายพี่ ครับผม โอ้แม่มันขายขนม ลังพึ่งเนาะ อันนี้ลองกองครึ่งโลยี่สิบบาท ไม่เนี่ยองุ่นน่าจะองุ่นไรเม็ดเนาะ ปักเมาครับพี่น้อง นี่ห่อห่อยาสูบเขาเอิ้นหยังผมเนี่ยข้าวหมากบ่
ไล่สดบ่ เออข้าวหมาก
โอ้เอิ้นห่อข้าวหมากเนาะ
เออมองเมาอย่างนี้เบิด
มีทางออกทางเขาอีกทางหนึ่งทางด้านทิศตะวันตกของอำเภอตลาดกระเบอร์กุจับนะครับ เราจะแพนกล่องเมืองที่พายลงฟังทั้งผุนครับพี่น้อง โอ้คนคือคืนเนาะ ทางนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะแต่ทางเข้าไปอุดรนะครับทางนี้ แดดกำลังออกแต่ว่าท้องฟ้านี่ เมฆหลายครับพี่น้องเมื่อวานในฝนตกฝนตกทั้งวันเลยนะ โอ้นี่ก็ปลาแดกครับ อาหารขาดไว้ของอีสาน สูงจักบาทเนี่ยนี่
ห้าสิบจ้า
โอ้ก็ซื้อกินอยู่เนาะเฮ็ดเองบ่เลือกมา โอ้เสียนเนาะโอ้ปลา
เป็นสามตัน
ครับครับครับ อืม โอ้ปลาจะตัวใหญ่จะสอนเนาะ แม่เราไปทางไหนนี่
มันจะเขียนอุบลรัตน์จ้ะ
โอ้ปลาเขื่อนอุบลรัตน์ครับผมนี่
แม่นเบิด
ปลาเขื่อนอุบลรัตน์มันก็ลอยต่อหลายพื้นที่เนาะ อุบลเขื่อนอุบลรัตน์นี่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
แต่คนบ้านนั้นนะ
ครับครับโอ้ครับครับผม
คนบ้านนั้นมาเอาผัวบ้านนี้
เขาก็เนาไปหาเขาไปหาแถวโน่นสังเนาทั้งผีเห็นบ่
แม่นจ้ะแม่นแถวนั้นแม่นเบิดเลย
อ๋อ ว่าผมขี่ลัดโน่นสังเข้าไปนี่ตะเกียบนี่ก็ขายปลาอยู่ตลอดเลยก็ขอนแก่นน้ำ แถวน้ำพองแถวนี่
ถ้าไปฮอดเลยทางนั้นเขาหูจักแล้วซื้อย่าย้
โอ ครับครับอันนี้ปลายังแม่เขาเรียกปลายัง
อันนี้ปลาข้าว
โอ้
อันนี้ปลานางเท่าไรลูกนี่
ปลาขาวใหญ่ เนี่ยเพิ่นเอาน้ำแข็งมาใส่ ปลาเนาะ รับเออไม่แต่บุญได้เกือนแม่นบ่แม่น
แม่นจ้ะ
อันนี้เรียกปลาอย่างนอน
อันนี้ปลานางจ้ะ
นี่ปลานางนี่ปลาขาว
จ้ะ
โลเท่าไหร่นะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบจ้ะ
โลละสองร้อยห้าสิบโอ้ครับครับเอาขายมันมาแม่ขอบคุณครับ มีใส่กรอกเนาะ มาเลยขายดีบ่
สวัสดีครับ
ดีครับผมมาดีเอา โอ้ขายสินค้าสุดยอดเลย
ครับ
เตรียมตัดเตรียมแต่บ่ขึ้นบ่
ครับ เตรียมหมดคืนครับ
โอ
บ่ได้หลับได้นอน้เลยครับ
อ๋อ อ้ายมาเบิ่งมาเบิ่งของ มาเบิ่งยามเช้าเฮ็ดช่องคู่เมียว
ว้าว
<laughs> ช่อง Tipp Thailand ลองเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวก็เฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งกันนะเว้ย เอาขายมันหมาน
ครับผม
เออ บ่ได้ไปนอกก็อยู่มันบ่
ฮะ
กลับมาแต่นอกกันบ่
ยังบ่ได้ไปครับ
บ่ตอนนั้นบ่ได้ไปเลยบ่
บ่ครับ เขาบ่แม่แล้ว
โอ้บ่โอ้เอาเอาโชคดีโชคดีมันหมาน เป็นญาตินะญาติทั้ง ทั้งแฟนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเป็น ญาติพี่เป็นพี่น้องกันนะครับ โอ้ ไปปลาทูแบบสามสิบบาทสี่สิบบาทก็มี เนี่ยมันขายปลาทู เดี๋ยวบางปลาทูฟังไทยครับ ขออนุญาตนะแม่เนาะ
จ้าเลยจ้า
โอ้นี่แม่แม่ขาย ห่อละสี่สิบเนาะ
ยี่ห้านี่
อันนี้ยี่สิบก็มีครับ นี่ครับผมปลาทูปลาทูฟังไทย ครับผมครับ
สิบนี่
อันนี้สามสิบเนาะ
จ้า
สามสิบตัวปลาทูสามสิบครับมีหลายราคาครับให้เลือก สะดวก ฮะมักตัวใหญ่เดียวราคาตัวมันครับ โอเคขอบคุณมากครับเนี่ย หลายสินค้าหลายมากเลย พี่น้องเดินควักไขว่เลย อันนี้สามโลลอยครับร่องกองครับ สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับขออนุญาตโอ้น้องที่ขายต้นไม้วะ
เอาหน่อย
โอ้ ดีเอามันหมานครับมันหมาน
ไปได้เล็มเลยนะ
อันนี้แพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ครับครับ โอ้เหรอ
สิบห้าอย่างอยู่เนี่ยเนี่ย
โอ้ โอ้บ่แม่เอาเอามันหมาน
ผลไม้สิบห้าต้นอยู่เนี่ยเนี่ย
ครับเอาคนขายก็ก็งามแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
ชื่ออาขาครับธนกฤษชินบุญค่ะ
โอ้ครับผมครับครับ รู้จักกันรู้จักกัน ไปรับไป ไปซื้อของ ซื้อต้นไม้ไป
ได้ผลไม้
ครับครับครับเอามันหมานขายดีครับผม ขอบคุณครับครับครับ
อีกได้เว้ย
โอ้เอาผ้าโม่ผ้ามาโม่ <laughs> อันนี้ลอตเตอรี่ มีตัวดีขออนุญาตนะครับ งวดงวดนี้มันนี้วันนี้ออกไปเดือนเนาะต้นเดือนเนาะ วันที่หนึ่งเนาะ กันยาหนึ่งตุลาเนาะโอ้อันนี้ลอตเตอรี่ฟังลอตเตอรี่ฟังไทยนะครับผม ใบละร้อยนะครับ จริงๆงวดก่อนนี่อยู่อยู่ตานเรียนถือสิบสองล้านนะโอ้ ถึงคือเจ้าเลย เขามาไกลบ้านเขาตลอดนี่บ้านนี่ก็แม่นนี่ เบอร์มันค่ายไหม โอ้มันเขามาเกิดกูจับไหลดีเนาะแถวโซนอุดรไหม ส่วนมากแฟนผมจะเล่นเล่นตลอด ผมบ่ใครนี่อะไรกันฝันมิได้บอกเพื่อนไหม <laughs> โอเคขายดีๆครับผมขอบคุณครับผม นี่เป็นร้านขายของชำ ครับไม้ อ้าวสิบ ทอดดึงแล้ว ติดข้าวมีร้านร้านขายของชำครับร้านขายของชำ น้องๆน้องคนสวยอยู่หน้าร้าน <laughs> รองเท้าบูท ตะกร้านะครับ ถึงบรรยากาศเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ่ง นี่ข้างล่างนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับเนี่ยโอ้นี่กล้วยกล้วยสุกเนาะ เอาขออนุญาตเบิ่งได้ไหมแม่ ครับผมขออนุญาต นี่เป็นจิรีดเนาะจิรีดจิรอบ้านเฮา อันนี้ หม่อนเนาะหม่อนเนาะ ลูกหม่อนหรือต้นไม้ก็เขาเขาเรียกว่ายังกับแม่น
ไอ้ดักแด้เอาม้วนเลี้ยง
เอาดักแด้ โอ้ตัวหม่อน
พี่จองพันสิบบาท
ครับดักแด้ภาษาไทยดักแด้นะครับ อันนี้แค่ยี่สิบบาทเอง ข้าวตกแจกเนาะ
ก็ตกแดด
โอ้แม่หลายๆอยู่บ้านไหนครับแม่
จ้า อยู่สังกอค่ะ
โอ้สั่งกอเฮา
จ้า
ครับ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 เต็มถุงเต็มมือเลยแม่ก็ต้องซื้อไป
จ้า
ห่อกระสากนี่ชุดใหญ่หกสิบบาทเนาะ
ชุดใหญ่หกสิบบาทค่ะ
คุ้มคุ้มคุ้มชุดนี้
เอาไว้จ้า
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนครับผม ขนม
ขนมหวานกล่องละสิบบาทจ้าสิบบาท
อันนี้สิบบาทครับผมโอ้ขายถูกเนาะตั้งบ้านเฮาบ่ใครแพงของบ่ใครแพงเนาะ
จ้า แมนแมนแมนขายแพงมัน
พอกินไหม
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะร่วมมิตรพอกินค่ะ
อืม แม่นราคาพอกิน
ขายคันขายแพงกับขายยากเพราะว่าแม่ค้าหลาย
แม่นแม่น
แม่ค้าหลาย
แม่นอีหลีแม่นมันแข่งกันหลายคนหลายหลายเจ้า
แม่นค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องขายราคาแบบจับต้องได้แล้วก็ของก็พอดี
แม่น ครับ
กับเงินนั่นล่ะ
ผมบ่เคยขายกัน
บ่แม่นบ่แม่นพอดีเด้เกินเงินเด้เนี่ย
แม่นลงทุนเขาต้องลงทุนหลาย
เกินเงินสิบบาทเด้เนี่ย
ใส่เวลาใส่หยังหลายเนาะ
แม่น
เคยขายของก็ฮู้ฮู้ฮู้
จ้า
เมื่อก่อนผมขายช่วง
แต่ว่ามันขายมือเดียวเขาเฮ็ดขายหลายมือบ่ได้เขาก็เอาแต่คุ้มค่าไปเลย
ครับแม่นแม่น แม่นครับครับครับ
แม่น
อันนี้เรียกว่าอย่างเนี่ยเอ้ยพี่
วุ้น
วุ้นมะพร้าวเนาะ
กะทิ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
อันนี้วุ้นเหมือนกันป่ะ
ทุเรียน
ทุเรียน
นมเย็น
อื
ใบเตยเผือก
มอ๋อ อ๋อพี่เพิ่นเขียนชื่อไว้อยู่
แม่นค่ะ
โอเค
เป็นซื้อไว้อยู่พอหาพอหาแล้วคนเพิ่นถามแต่เฮาบ่ติดป้ายเพิ่นสิถามอีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่สินะ
ขายดีนะพี่นะ ฮะ แม่นตัวเนาะแม่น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 เอาขายดีครับผม
แต่ว่าขนาดติดป้ายไว้ปานนี้เนี่ยเขาเจ้ายังว่าอ่าน
<laughs> คนกับเบิ้งกับพี่เนาะเบิ้งสินค้าเนาะ <laughs> เอาขายดีครับผมขอบคุณครับ
จ้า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 
ชุดเครื่องชุดไอ้หอมนะครับ ใบมะกรูดข่าและตะไคร้นะใส่กับแกงพวกต้มยำอ่ะมีกอยครับพี่น้อง มีกอยกอยที่เป็นมาร์กเป็นแซ่เรียบร้อยแล้วสำเร็จรูป รออย่างรอนึ่งอย่างเดียวเนี่ย ผักเมาครับ เมา ภาษาไทยยัง หลงเลยผิดจุดได้บรูเลยนี่ แต่เป็นผลไม้ทางอีสานนะ รสเปรี้ยวสม บางต้นจะหวาน มีมะนาวก็มีเนาะพริก ขออนุญาตนะครับ ห่อ ห่อข้าวหมาก โอ้ยห่อข้าวหมาก ห่อข้าวหมากแม่ว่าขายห่อแม่อยู่บ้านไหนแม่นี่
บ้านให้เท่าจ้า
โอ้แม่มาอยู่บ้านนั้นเท่า
จ้า
ช่อง
ของเท่า
Tipp Thailand ครับกูกุ้มโย เพิ่นมาอยู่มานี่อาสามาโอ้ส้มโอ อาสามาเบิ่งแทนเบิ่งครับ โอ้บักขามส้มอะ
มะขามเปรี้ยวมันบ่เปรี้ยวเบาเงิน
เออ รุ่นนี้บอกตัวใหญ่หน่วยใหญ่นี่บ่อยากเว้าเลยแล้ว
เปรี้ยวเบาเงิน
เอ้ยสายส้มนี่สุดยอดเลยบักขามส้ม
เมี่ยงเลย
ครับครับครับ
หมากกู้บุรี
อ๋อ ครับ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 เอาขายดีแม่ครับผมขอบคุณครับ
คำหมากคำพูดแล้วจ้า
ครับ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  อ๋อ ชุดผลไม้สำเร็จเนาะ กรุณาอย่าจอดรถอ๋อ ข้าวต้ม โอ้น้องขายอะไรนี่ เขาเรียกอะไรครับ ฮะ
ข้าวปุ้นปิ้ง
โอ้ข้าวปุ้นปิ้ง จักบาทครับ
สิบบาท
อ๋อเอาพี่สองอันเอาเอาเอาใหม่ๆนะ น้องอยู่ชั้นไหนนี่ปหกอยู่โรงเรียนไหน โอ้ภูมิพิษเนาะ ภูมิพิษ เก่ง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 นกขยันขยันเอา ขยันขยันเอา แบงค์ยี่สิบของไทย แบงค์ยี่สิบของไทย น้องก็น้องอยู่ปไหนปหกเนาะ น้องอยู่ปหกโรงเรียนชั้นประถมเนาะประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนภูมิพิษ ในตัวอำเภอกุดจับอุดรธานีครับ มาช่วยแม่ขายของ
เอา เอามันคือพ่อ
ครับ ในวันก่อนวันข้าวสากเนาะ ครับผม น้องคนกำลังย่าง ข้าวปุ้นปิ้งเนาะ เขาใส่หวานหน่อยๆจังไงเนี่ยเนาะ มันออกรสแบบใดเนี่ย
อ่ะรสธรรมชาติค่ะแป้งแป้งซื้อๆแป้งข้าวปุ้นจีน้แป้งขนมจีนไหมคะ
บอก โอ โล อยู่บ้านไหนเนี่ย
มันเพี้ยเฮานี่ล่ะจ้า
โอ้บ้านเดียวกัน ผมอยู่ดงเข่งหมู่สิบเอ็ด
คลิปเดียวบ่ค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้มีเวลาขาย
อ๋อนี่ข้าวต้ม ชุดละยี่สิบข้าวต้ม
อันนี้อันนี้ข้าวต้มผัดค่ะ
อืมนี่
ใส่กล้วย อันนี้เขาเอิ้นข้าวปุ้นจี
ขออนุญาตเบิ่ง ครับนี่ตัวตัวตลาดของเทศบาล ตัวตลาด ก็ต้องชำระ อากรให้ภาษีอากรให้ให้รัฐนะครับท้องถิ่นอันนี้ ฉบับละสิบบาทอันนี้สองฉบับนี้ก็คือยี่สิบบาทนะครับ
คุณแม่ยังคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บครับผม
เก้าบาทจ้าแม่
โอ้มันเผา
ปั่นละปั่นละจักบาทกับพี่
อันนี้เป็นอาหารทะเลสดเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องอาหารทะเลสด เจ๊ขออนุญาตดูหน่อยครับ โอ้หอยแครง นี่ เรียกตีนไก่เนาะ <laughs> โอ้ ปลาหมึก หมึกมีหลายประเภทอันนั้นไส้หมูนะ หมึกตัวละร้อยห้าสิบอันนี้หมึกร้อยยี่สิบ โอ้ของสด ย่างต้องย่างแล้วพี่น้องเนาะ กุ้ง กุ้งสองร้อยสี่สิบบาท นี่ปลาหมึก นี่พวกกุ้งเนาะ กุ้ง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  ร้านใหญ่ครับอยู่ตลาดกุดจับ แผ่นสามร้อยหกสิบองศาตลาดกุดจับไปเบิ้ง ครับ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  จอดตรงรถรถก็มาจอดตรงนี้เลย อันนี้เจ๊ขายดีป่ะครับ
ก็ได้ขายอยู่ครับ
ว่า เอาคือว่าไปเฮ็ดอาหารอยู่ใส่อยู่ใส่ก็
อยู่โรงเรียนจ้ะ
คุ้มยินดีที่ใส่ก็
พุ่มผิดไง
เขาเลยจ่ายป่ะเขาวะ
เดือนละห้าพัน
โอ้
ร้านก็ขายได้อยู่
อืม
ปลาร้าสับสุกค่ะ
แมนมันก็ต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ
เขาเป็นสัญญาเป็นเป็นปีป่ะพี่
บ่จ่ายทุกเดือนค่ะ
โอ้
จ่ายทุกเดือน
โอ้เป็นจ่ายเป็นเดือนทุกเดือนเนาะอันนี้เป็นเกี่ยวพี่เป็นเน็ตเนาะ เจดินดาลงเกียงเฮาเนี่ย สุกมาสุกไหมปลาร้าสุกเนาะ
ปลาร้าสุก
แม่นบ่ โอ้ประเด็น
ปลาร้าสับสุกปลาร้า
ปลาร้าสับสุก
อันนี้ปลาร้าดิบ
อันนี้ปลาร้าดิบนะ
เขียนพร้อม
ตำเจียว เจ้าแต่ลูกค้าว่าอันนี้เขาเอิ้นเอิ้นหยังครับเจนี่
อันนี้น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดง
โอ้
อันนี้น้ำพริกตาแดงอันนี้น้ำพริกมะขาม
โอ้ พี่มันขายอยู่ตลาดกุดจับเลยครับ มาอุดหนุนกันได้ครับตลาด
ครับมาอุดหนุนนะพี่อันนี้ซับสุก
อืมครับ โอ้พี่ฝีมือโอ้สุดยอด โอเคพี่ขอบคุณหลายครับ
ครับ
ครับผม อ่ะ เมื่อนี้ ขออนุญาตได้ลาพี่น้องกันแล้วนะครับมื่อนี้เดี๋ยว พบเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไอ้ช่อง Tipp Thailand นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube ได้ครับผม เดี๋ยวจะแพนกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้พี่น้องเบิ่งยามเช้า ครับครับ อันนี้เป็นทางออกด้านทิศเหนือครับของตลาดกุดจับนะที่ถนนครับ ทางขวาจะเข้าอุดร เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ